ก็ วันนี้จะมาอธิบาย วิทยุด้านหน้าว่ามันทำอะไรได้บ้าง หลักๆ จะไม่ได้ลง detail ลึกนะครับ ก็คือจะอธิบายแค่ คร่าวๆ เพราะเดี๋ยว คือจริงๆก็อยากอธิบายลึกแต่ผมกลัวมันจะนานเกินไป ก็เอาเป็นว่ารู้แค่ว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วเดี๋ยวจะลองใช้งานให้ดูรวมถึงพวก การดาวน์โหลด Apple CarPlay Android Android Auto ว่าใช้งานยังไง Apple CarPlay เนี่ยไม่ต้องดาวน์โหลดอะไร เสียบสายที่ ยู เอส บี ตรงนี้ จับโทรศัพท์ ก็ใช้ได้เลย ส่วน Android เนี่ยมันต้องโหลดแอปหนึ่งตัว โหลดจาก อินเทอร์เน็ตเป็นไฟล์ เอ พี เค ไม่ใช่ Play Store นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันก่อน เอาอย่างแรกเลย ให้เข้าใจก่อนว่ามันคือวิทยุธรรมดาหนึ่งเครื่อง ที่ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังเพลงผ่าน Bluetooth Audio ได้ เชื่อมโทรศัพท์ได้ ดูแผนที่ได้ แต่ต้องต่อผ่านสมาร์ทโฟนที่ ยู เอส บี ด้านล่าง อ่า เข้าใจแบบนี้ก่อน ถ้าเกิดจะดูหนังล่ะ มี ยู เอส บี ก็เสียบหนังเข้าที่ ยู เอส บี อันนี้ แต่ดูได้แค่กรณีรถจอด เมื่อไหร่ที่รถเคลื่อนตัวทุกอย่างตัด ฟังได้แต่ Audio ฟังได้แต่ Audio หมายความว่าก็คือจะมีแต่เสียง ภาพจะเป็นจอดำแล้วมีภาษาอังกฤษขึ้นแจ้งเตือนมาด้านหน้า อ่า อันนี้ก็เป็น มันจะมีสองแบบ อันนี้เป็นแบบเขาเรียก widget กับไอคอน ก็ลากเปลี่ยนได้เลย edit ได้ เนี่ยเห็นไหมครับ พอกดค้างก็ edit ได้ เลื่อนย้ายเปลี่ยน เหมือนโทรศัพท์ เหมือนย้ายแอปในโทรศัพท์เลย อ่า มัน มันจะสะท้อนมองไม่ค่อยชัด อ่า ก็กดค้างแล้วก็เลื่อน ไอคอนก็เหมือนกัน ไอคอนก็ อ่า เนี่ย พอกดค้างมันก็เหมือนโทรศัพท์เลย ย้ายเปลี่ยนได้ แต่ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม ก็ประมาณนี้ บลูทูธ อ่ะ เห็นแต่ละคนบอกว่ามันเชื่อมยากเหลือเกินนะ บลูทูธ เอาจริงมันก็ไม่ได้ยากก็เลื่อน มา ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างอีก มันบันทึกเสียงได้นะครับ บันทึกเสียงในรถ บันทึกเสียงในรถแล้วก็ตั้ง ตั้งเมนู เมนูโปรดได้ ก็คือสามารถกดจากพวงมาลัยแล้วระบบที่เรา ตั้งไว้มันก็เริ่มทำงานเลย หรือจะกดจากตรงนี้ ไม่ชัด อ่า หรือจะกดจากตรงนี้ ก็คือตั้ง ตั้งเมนูโปรด อ่า เมนูโปรด เมนูโปรดได้สองอย่าง อย่างคันเนี้ย อย่างคันเนี้ยผมตั้งไว้ก็คือ ถ้ากดที่พวงมาลัยอ่ะ รถจะเริ่มอัดเสียงเลย อัดเสียงการคุยกันในรถเนี่ย ถ้าผมกดตรงนี้นะ จะบันทึกเสียงเลยอ่ะ เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ อ้าว ใครไปเข้าออก เนี่ยมันตั้งได้เห็นไหมครับ เข้ามาตรงนี้เลยกันอันเนี้ย มันตรงเนี้ยมันตั้งได้ แสดงว่ามีคนไป reset มีคนมาเล่นแล้วไป reset คืนค่าโรงงาน เนี่ยมันตั้งได้ว่าจะให้อะไรกด reject สาย กด privacy mode กด voice memo เนี่ยคือบันทึกเสียงคือ voice memo อันนี้คือกดจากพวงมาลัยก็ตั้งตรงนี้ อันนี้คือกดจากคีย์บอร์ดตรงนี้ก็คือตั้งตรงนี้ นี่ผมตั้งเป็น display off on ไว้ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันดับจอได้ สมมุติขับรถต่างจังหวัดจอมันใหญ่ไม่อยากให้แสงมันแยงตา กดดับจอก็ตั้งไว้ที่ตรงนี้ผมตั้งเนี่ย display on off ตั้งไว้สมมุติเนี่ยผมเพิ่มเสียง เสียงมันดัง อ่ะสมมติตั้งตั้งเพลงไว้ เดี๋ยวดูนะผมกดตรงนี้ กดตรงนี้ จอจะดับ แต่เพลงจะยังอยู่ กดปุ๊บ อ่ะก็จะเป็นหน้า standby เป็น display แบบนี้ แต่ลำโพงรถยังใช้งานอยู่เห็นไหมครับ วิทยุยังติดอยู่ กดอีกทีก็กลับมา อันนี้คือสิ่งที่มันตั้งค่าได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเนี่ยผมเบาเสียงก่อน อ่า phone โทรศัพท์ย่าอันนี้มันกด add new ใหม่ ต้อง cancel แป๊บหนึ่งอ่า cancel แล้วเอาใหม่ต้องกดเข้าที่นี้ อ่า อ่า เนี่ย พอเรากดอันนี้ เราก็มาเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ แล้วก็หาชื่อเกียร์มอเตอร์เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเชื่อมยากมากน้อยขนาดไหน มีบลูทูธตัวนี้รุ่นนี้อ่ามี นี่โทรศัพท์ออฟฟิศนะครับเอามาลองใช้ดู หัวเว่ย วาย เจ็ด Pro อ่า เดี๋ยวเรามาดู อ่า เกียร์มอเตอร์ขึ้นแล้ว เข้าที่เกียร์มอเตอร์ปึ๊บ อ่า แล้วก็มากดจับคู่ กดจับคู่ แค่นี้เอง connect แล้ว รอมัน activate แป๊บหนึ่งปึ๊บ นี่ sync เข้ามาหมดแล้ว เราก็กดอนุญาตที่โทรศัพท์ปึ๊บ เรียบร้อย Contact ทุกอย่างเข้ามาหมด เข้ามาหมดแล้ว เชื่อมง่ายมาก เชื่อมง่ายมาก อันนี้คือ Contact ทั้งหมด เราก็กดดาวน์โหลดกด add ได้เนี่ย เบอร์ทุกอย่างก็จะเข้ามาในนี้ ง่ายมาก ถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่ปิดบลูทูธอันนี้ ระบบตัด เห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว disconnect แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นรถมา เราแค่เปิดบลูทูธโทรศัพท์ครับ ถ้ามันเคยเชื่อมไว้ มัน connect auto เข้าไปดู เข้าไปดูไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ phone cancel กัน เนี่ยเนี่ยมันมันมันจ้องจะ connect คือ เครื่องที่อัดอยู่นี่ก็ เคย connect ไม่ อ่าเนี่ยเรามันจะดูมันจะดูรายชื่อได้เนี่ย มันเคย connect กับเครื่องไหนไว้บ้าง มันก็จะอยู่ในเนี้ยครับ ถ้าเรากลัวว่า มันเยอะเกินไป มันจะได้อยู่ประมาณหกเครื่องนะครับ มันจะได้อยู่ประมาณหกเครื่องนะ delete delete ให้หมดเลย อ่า delete ให้หมด มันจะได้ไม่ต้องเชื่อมใคร แล้วก็มาต่อใหม่ คราวนี้เราต้องมาต่อใหม่ แต่ถ้าเราไม่ได้ delete เมื่อกี้ ไอ้พวกหกเครื่องเมื่อกี้ที่มันเคย connect ไว้อะถ้าขึ้นมาในรถแค่เปิดบลูทูธเนี่ยมันจับสัญญาณเอง auto เลย เหลือ iPhone ไว้เครื่องนึง ของเจ้านาย ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเลย ต่อมา นี่แหละ อันนี้แหละที่จะงง เพราะอันนี้มันคือวิทยุอย่างเดียว เข้าใจก่อนมันคือวิทยุอย่างเดียว ฟังเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ถ้าเราเชื่อมบลูทูธแล้วก็ต้องมา ถ้าสมมติเราจะฟังเพลงจาก JOOX สมมุติจะฟังเพลงจาก JOOX ก็ให้มาเข้าที่ media แล้วมันจะกลายเป็น media audio เท่ากับเราเปิดในโทรศัพท์เราเสียงก็จะออกลำโพงรถ แค่นั้นเอง แต่ถ้าเมื่อกี้เชื่อมบลูทูธอย่างเดียวมันจะเป็นสายสนทนา แต่พอหลังจากเชื่อมสายสนทนาเสร็จเราเปิดเพลงใน JOOX ในโทรศัพท์เราเนี่ย เปิดเพลงใน JOOX ในโทรศัพท์เราเนี่ย แล้วเราก็เข้ามาเลือกที่ media นะครับ รถไม่ได้ฉลาดขนาดขนาดว่า เปิดเปิดเพลงแล้ว เอ้ยทำไมเสียงเพลงออกโทรศัพท์อยู่ให้มาเลือกที่ media นะครับ media แล้วก็ เป็น Bluetooth Audio เพลงก็จะออกลำโพงรถ ต่อมาอันที่สำคัญก็คือ Android Auto Android Auto ผมตั้งกล้องใหม่แป๊บนึง Android Auto ดาวน์โหลดจากไหน ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นไฟล์ เอ พี เค นี่ ก็พิมพ์ Google ธรรมดาครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Android Auto เดี๋ยวผม back กลับมาก่อน จะได้ไม่งง เพราะมันมีหลายอันให้เลือกมาก อ่ะโอเค เนี่ย ผมพิมพ์ Google Android Auto อ่ะแล้วเราก็มาดูว่าเราจะโหลดอันไหน นี่นะครับ สังเกตดาวน์โหลดเป็นอันนี้นะครับ ไอที่เป็นตัวเลข กดเข้าไป เวอร์ชันล่าสุด ดาวน์โหลด ผมไม่รู้ว่ามันจะช้าเร็วขนาดไหนนะ อันนี้ใช้ Wi-Fi บริษัท กดดาวน์โหลดอีกที อ่ะกำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์ ดูว่า มันเสร็จ ตอนไหน ดูไปพร้อมกัน อุ้ย สามนาที เดี๋ยวผม pause ไปก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาตอนใกล้ๆเสร็จ อ่ะ มาต่อ น่าจะใกล้เสร็จแล้ว เมื่อกี้ผมเดินให้มันไปใกล้สัญญาณ Wi-Fi อยู่ในรถมันไกล อ่ะเป็นหนึ่งนาทีอีกแล้ว โอ้ ตาย โอ้ ห้านาทีอีกแล้ว โอ้โห สิบเจ็ด นาทีเลย เดินไกลสัญญาณ แป๊บนึงนะครับ